เถ่ายวีดีโอแกแล้วอยู่ตอนนี้ตัวมนติเมนต้นตเม้าเม้นตนตเม้นติ้นตเม้นิมนตินติเมานตูเม้นต้นเนตม้ต้นม้นเ้นตเ้นมนตอเม้นตเม้เ้นตนตเม้เม้มน ้าวมาตั้งมาตั้งหลายวันไม่รู้ได้ยังไงไม่รู้ไหนอ่ะนี่นั่งเล่นอยู่แถวนี้เองเอาชายเพื่อนหน่อยเจ้เล็กนี่เอากล้องให้เพื่อนสิเอากล้องให้เพื่อนเออมันอยู่ข้างนี้ไรขวานี่เข้าไปอีกเข้าไปอีกเดี๋ยวววสองสามจบจบ รังคิวรังคิวจอดต่อนห้าอดท้ายเออกลับแล้วเกับล้ไปแล้วสครับไปแลไวส